ฉลามดำ
ฉลามดำครับ
นายกเอท่าศาลา
ครับ
มีรายการแล้ว
มีแล้ว
ก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
ครับ
ผู้ชกคนเดิมเราถอนไป วันวิน มาเจอเพชรนำโชค เคยเจอไหม
ยังครับ
เคยเจอแต่เพชรนำชัยอ่ะ
ใช่ครับ
เพชรนำโชคไม่เคยเจอนะก็แฝดอีกคนหนึ่ง ร้อยเท่าไหร่น้องน้ำหนัก
ก็ น่าจะ
ร้อยสิบเก้า ยังไงบ้างน้ำหนักร้อยสิบเก้าเนี่ย
ก็
สบายสบาย
ได้
คุมกี่กิโลได้
ก็สามสี่
อืมไปเคยไปสมุยไหม เคยไปชกไหม
ยังครับ
ยังนะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ไปสมุย
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งไฟต์ยังไงบ้างไฟต์นี้ การฟิตซ้อม
ก็ ซ้อม ดีครับ
อืมฝากแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะทำให้เต็มที่ครับ
กี่กี่กี่ไฟต์แล้วยังไม่แพ้ใคร
เก้า
เก้าก็ถือว่าเป็นช่วงที่ผลงานดีสุดเลยอ่ะสุดท้ายฝากแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับ
ทำเต็มที่
ครับ
โอเคครับน้องผมครับ ครับน้องชาย อืมก็ต้องบอกว่ารู้ตัวกี่วันอะ
รู้ตัวแต่รู้ตัวเมื่อวาน
เมื่อวาน
ซ้อมตลอด
ซ้อมตลอดซ้อมรอกันอยู่แล้วก็เข้าเวรแทนนะมาเข้าเวรแทนเจ้าวันเวน เรานี่ต้องมาเจอกับฉลามดำ
ใช่ครับ
ไม่เคยเจอนะ
ไม่เคย
อืมมีแต่เพชรนำชัยอ่ะเคยเจอมายังไงบ้างเจอฉลามดำเนี่ยเขานี่เก้าไฟต์แล้วไม่แพ้ใคร
ใช่ ก็ ก็เป็นเกียรตินะครับได้เจอกับแชมป์
อืม เออบนเสือแล้วเราอ่ะกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ห้ารอบ เออไปพลาดสะดุดที่จากดาวครับปกติชนะ
เออ ไปเจอ รุ่นใหญ่นะวันนั้นปกตินี่ชนะรวดเหมือนกันนี่ชนะมากี่ไฟต์รวด
ใช่ สามไฟ
เออมาเจอรุ่นใหญ่วันนั้นแข็งเหลือเกิน
แข็งครับ
อืมแต่ไฟต์นี้เนี่ยมาเจอระดับกระดูกมวยพอๆกันแล้ว
ใช่
กับฉลามดำร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดสิบแปดครับ
ร้อยสิบเก้าสิบแปดสิบแปดยังไงบ้างน้ำหนักนี้
ก็ใหญ่ใหญ่
<laughs> ใหญ่ไปนะ เราปกติต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
สิบห้าสิบหก
เออแต่ไฟต์นี้เนี่ยก็อาจจะอ่ะมาเสริมแทนด้วยก็ร้อยสิบแปดเนี่ยนะเป็นน้ำหนักที่คิดว่า
ใช่ ครับ
มัน ลงตัวสุดแล้ว
ครับ
หลังจากแพ้จากดาวนี่กับเก็บตัวฟิตซ้อมกี่วัน
ก็สองอาทิตย์
อืมก็ซ้อมรอรายการนะและหลังก่อนจะมาเจอฉลามดำเนี่ยได้มีโปรแกรมวางให้เจอใครไหม
ปกติวันอาทิตย์ที่แล้วครับเจอกับฤทธิ์นาคาแต่ไม่สบาย
อ๋อเดี๋ยวก็ ไม่สบายก็ถอนออกไปก็ถือว่ามันลงล็อกพอดีแหละ
ใช่
แล้วก็หลังจากจบรายการนี้ก็ต้องไปที่ปาจีนอีกอืมก็ถือว่ารายการต่อเนื่องอ่ะสุดท้ายฝากแฟนคลับหน่อยเนาะ
ปาจีน ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับนำโชคเต็มที่แน่นอนครับ
คิดว่าจะหยุดสถิติของฉลามดำได้ไหมเนี่ยเขาจะขึ้นไฟที่สิบแล้วเนี่ย
ต้องหยุดให้ได้ครับ
ต้องอยู่ได้นะอย่าให้ขึ้นสองหลักนะโอเคน้องขอบคุณครับ